อันดับแรกเช็คพลังงานนะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ในช่วงนี้ ปักแรกตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ สามใบแรก หกไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ กับที่เดิมๆ อีกแล้ว ไพ่หกไม้เท้า การติดต่อสื่อสารกลับมาของคนเก่าคนไกลนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ในช่วงนี้นะ อายุเท่ากันไปจนถึงมากกว่าธาตุน้ำนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ เอ่อ เข้ากับคนง่ายนะคะ คุยง่าย friendly อะไรอย่างนี้เนาะ หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้รับการติดต่อในช่วงนี้ก็อาจจะมา หลังจากนี้ก็ได้เนาะ เป็น เป็นคนเก่าๆอะค่ะ เพราะว่าไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาเป็น เป็นอันดับแรกนะคะ ได้คุย ได้พูด ได้คุย เขาก็จะ เอ่อ สอบถามความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะแคร์นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญ เรื่องของความรู้สึกมากๆ ความรู้สึกของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ เขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณก็ได้นะคะ ที่กลับเข้ามาคุยในช่วงนี้เนาะ อ่ะ energy ถือว่าดี การคุยเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ เพราะว่า มันเป็นการคุยเกี่ยวกับเรื่องดีๆ ที่ผ่านมา ทำอะไรแล้วแบบประสบความสำเร็จในชีวิต ได้เจออะไรดีๆ ก็อ่าจะคุยกัน แล้วก็แบบว่าเอาไอเดียตรงนี้ไปต่อยอดว่าต่อไปเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักแบบจ๋าๆนะ เป็น เป็นการพูดคุยในเชิงบวกละกันนะคะ ที่ ที่ชาวธาตุดินจะมีกับบุคคลคนนี้ในช่วงนี้เนาะ อ้าว ทีนี้ ปักแรกนี้จะเป็นยังไงนะคะ กุมภาเดือนแห่งความรักนะ สองเหรียญ The Tower นะคะ สิบเหรียญ สองเหรียญนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มันหมายถึงมีความไม่มั่นใจลังเลโลเลเกิดขึ้นบ้างนะคะ ให้ระวังเรื่อง คำพูดหรือการกระทำที่ กระทบกระเทือนจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือว่าการที่เวลาเรา ไม่เข้าใจกันน่ะ แล้วแบบอีกคนนึงเดินหนีโดยการที่ไม่อธิบายนะคะ ไม่ แล้ว แล้วก็ทิ้งให้อีกฝั่งหนึ่งนี่แบบยืนลอยเนาะ มันก็ไม่ได้คำตอบสักทีนะคะ แต่บทสรุปแล้วอ่ะ มันก็จะกลับมาแบบ เออ เข้าใจกันนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันมีความผูกพันกันอยู่ แต่ก็คือให้ระวังนะ อ่า อาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่อยู่ที่อาศัยอะเนาะ การเงินมีได้บ้างนะคะ บางคนโสดไปเจอคนถูกอกถูกใจนะคะ นี่ไพ่ หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ บุคคลที่คุณจะได้เจอในช่วงนี้เนี่ยนะ ถ้าเป็นบุคคล ถ้าเป็นคนใหม่ๆนะคะ เขาจะเข้ามาให้โชคคุณนะ จะ จะได้โชคจากบุคคลแปลกหน้านะคะ ถ้าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ จะเสี่ยงโชครางวัลก็ไปเสี่ยงกับคนแปลกหน้าเจ้าใหม่ที่เราไม่เคยซื้ออะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะมี มากหน้าหลายตาเข้ามาให้เลือกเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละ เขาเรียกว่าในช่วงปักหลังเนี่ย ชาวธาตุดินน่ะ จะได้รับพรเกี่ยวกับความรัก แบบเขาจะมาดูแลเรื่องความรักโดยเฉพาะ เออ ส่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่เราแหละว่าเราจะเลือกถูกไหมอะนะคะ อืม เห็นไหม หนึ่งดาบด้วยเป็น เป็นช่วงของ ของโชค ของอะไรที่แบบว่าถูกส่งมาให้คุณโดยเฉพาะนะคะ เออ มันเป็นไพ่เอกทั้งสามใบเลยนะ ไม้เท้า เหรียญ แล้วก็ดาบ เอ่อ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ คือแบบดูมาก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ คุณก็จะได้คำตอบ คุณจะเลือกได้ที่มันตรงมันใช่กับคุณอะ คือแบบถึงเวลาที่ต้องชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ชาวธาตุดิน เด็กถือไม้เท้า ราชา ไม่ใช่ราชา sorry เอ่อ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้าคืออะไร เดี๋ยวขยายก่อน อ๋อ การปรับปรุง เปลี่ยนแปลง การแบบวิเคราะห์นะคะ เอ่อ ไพ่แนะนำให้เรียนรู้ทุกคนไหม ไม่ ไม่ จะพูดยังไงดี คือบางทีมันมีหลายคนเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วเราอาจจะแบ่งเวลาให้คนไม่ได้ที่จะไปศึกษาเรียนรู้ใครสักคน แล้วมัน มันจะมีอารมณ์แบบว่า ก็ฉันชอบคนนี้ ฉันก็จะสนใจแค่คนนี้ แล้วก็คนอื่นฉันไม่เอาเลยอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันต้อง มันต้องเป็น เป็นช่วงที่แบบคัดกรองอะถ้าคุณอยากได้อะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ต้องเอาสิ่งที่คุณมีอยู่เหมือนเราคัดกรองแบบ อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันหลุดออกไปในชีวิต ซึ่งไม่ได้อยากจะให้คุณไปโฟกัสที่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว หรือว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตฉันมีพร้อมแล้ว ฉันมีเยอะพอแล้ว คนคุยอะไรก็ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ต้องเข้ามาอะไรเงี้ย บางทีมันก็ต้องเอาตัวเองอะออกไปข้างนอกบ้างนะคะ เอาข้างนอกเข้ามาข้างในบ้าง อารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้าในกรณีของคนที่แบบว่าก็ไม่ได้โหยหาอะไรเงี้ย เออ ไพ่ก็คือแนะนำว่าให้เราแบบทำความรู้จักผู้คนใหม่ๆ เปิดใจนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้าง อย่าปิดใจเนาะ หรือ เอ่อ ไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไปบ้างนะคะ เห็นไหม น้องแมวของฉัน เต้ง ทักทายหน่อยสิลูก ไม่สนใจเลย <laughs> โอเคค่ะ สำหรับดวงความรักปักแรกเนาะของชาวธาตุดินนับแบบไทยนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบ energy นี้นะคะ น้อมรับคำทำนายนะคะ ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย